สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะทุกคน โดยในวันนี้นะคะ สิ่งที่พลอยจะมาบอกกันก็คือพลอยจะไปบอกวิธีนะคะ ในการทำพาสปอร์ตกันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปถึงที่ทำแล้วเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะ เพราะว่าตัวพลอยเองเนี่ยก็จะไปเที่ยวที่เวียดนามค่ะทุกคนก็จำเป็นจะต้องไปทำพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะบอกเอกสารคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรกันไปบ้างนะ ก็สำหรับเอกสารนะคะที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเลยนะ ก็เดี๋ยวพลอยขอมาตรฐานนะคะสำหรับคนที่มีอายุ 20 ปีนะคะ แล้วก็ 20 ปีขึ้นไปเลยนะ เอกสารที่ต้องเตรียมก็คือบัตรประชาชน 1 ใบค่ะทุกคนคือง่ายมากๆเลยแค่เนี้ยก็คือเพื่อนๆถือบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เอาไปทำพาสปอร์ตได้เลยค่ะ โดยสาขานะคะ ก็เพื่อนๆสามารถ search ได้เลยนะคะ ว่ามีสาขาอะไรบ้างนะ แต่ว่าในวันนี้พลอยจะไปสาขาก็คือจะเป็นสายใต้ใหม่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศให้ดูกันนะคะ ว่าต้องมีอะไรบ้างทุกคนขอบอกอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่มีการเปลี่ยนชื่อมานะ ก็อย่าลืมเตรียมเอกสารการเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะคะ ก็คือคนที่เปลี่ยนชื่อมาเตรียมไป 2 อย่างก็คือบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนจะบอกกันนิดนึงนะสำหรับตัวราคาค่ะทุกคนแล้วก็ระยะเวลาของพาสปอร์ตนะคะ ก็คือมันจะแบ่งออกได้เป็น 2 อย่างค่ะเพื่อนๆก็คือจะมีอันแรกก็คือรูปแบบแบบ 5 ปีนะคะ ทุกคน 5 ปีอันนี้จะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทค่ะทุกคนส่วนอีกอันนึงนะคะก็คือ 10 ปีค่ะทุกคนถือกันยาวๆไปเลยนะตัวพาสปอร์ตก็คือไม่เสียเวลานะคะ ตัว 10 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคนช่วงนี้แบบเราทำปุ๊บอะเราจะยังไม่ได้พาสปอร์ตเลยค่ะ ก็คือเหมือนพอเราถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยแบบรอไปรษณีย์ค่ะทุกคนก็คืออาจจะต้องรอประมาณ 3-4 วันนะคะแต่คือตัวพาสปอร์ตเนี่ยมันจะมาถึงที่บ้านเราเลยนั่นเองนะคะ อาจจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูได้ไม่เยอะนะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าที่เข้าไปทำมาคือมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยอะเราเข้าไปก็คือไปแจ้งเขาก่อนว่าเราอะอยากมาทำแบบว่า 5 ปีหรือว่า 10 ปีอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เรามากรอกแล้วก็กรอกแบบฟอร์มไปได้เลย ส่วนใหญ่ก็คือแค่เขียนชื่อนามสกุลเราอะค่ะทุกคนก็คือเช็คชื่อนามสกุลเราให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะพอเราเขียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินเดินเข้าไปค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นช่องเยอะๆเลยนะ ก็คือเหมือนเราเอาเอกสารไปยื่นเขาก็จะบอกเราว่าให้เราอะไปที่ล็อกไหนอะไรเงี้ยค่ะอย่างของพลอยก็ได้ล็อก 11 เนาะพอเราเดินเข้าไปตามล็อกอะค่ะทุกคนเขาก็จะให้เราอะเข้าไปนั่ง ซึ่งก็จะมีพนักงานหนึ่งคนนะคะ คอยบอกเราว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็คือจะให้เราไปพวกเช็คพวกข้อมูลส่วนตัวของเรานู่นนี่นั่นนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีแบบว่าพาสปอร์ตเก่านะคะทุกคนให้เอาพาสปอร์ตเก่ามาด้วยอย่างของพลอยอะพลอยมีพาสปอร์ตเก่าอยู่นะคะ ก็เอาไปมันก็จะเหมือนดึงข้อมูล sync ข้อมูลอะไรได้เร็วกว่านะคะ แต่ว่าใครที่แบบว่าทำใหม่เลยก็ไม่เป็นไรทุกคนเขาก็ให้เรากรอกข้อมูลเราก็บอกข้อมูลเขาไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีพวกให้สแกนลายนิ้วมือด้วยนะคะ ก็ทำตามที่เขาบอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ สแกนลายนิ้วมือ สแกนม่านตานะคะ เช็คข้อมูลนะ แล้วก็เซ็นพวกเซ็นชื่ออะค่ะทุกคน แต่โดยส่วนใหญ่เลยสิ่งสำคัญที่อยากจะเน้นๆก็คือให้เพื่อนๆเช็คข้อมูลทุกอย่างให้ถูกต้องว่าเอ้ยชื่อเราตรงไหมชื่อภาษาอังกฤษตรงไหมชื่อภาษาไทยตรงไหมนะคะ เพื่อเวลาที่เราออกนอกประเทศมันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะเวลาที่แบบว่าเขาเช็คชื่อเราอะไรเงี้ยแล้วมันตรงนะคะ แล้วก็ ให้เซ็นนั่นแหละทุกคนแค่นั้นเลยประมาณนั้นเลยนะคะ พอเราเช็คอะไรข้อมูลเรียบร้อยเสร็จอ่ะเขาก็จะให้มาเป็นเอกสารให้เราไปจ่ายเงิน ก็คือไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินได้เลยนะคะ แล้วก็จ่ายเงินอย่างของพลอยก็คือ 10 ปี 1,500 บาท ก็จ่ายไป 1,500 บาทนะพอเราจ่ายเงินเสร็จใช่ไหมทุกคนช่องข้างๆก็เป็นช่องให้เราจ่ายไปรษณีย์เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะส่งให้เรามาที่บ้านเนาะเขาก็จะให้เราจ่ายเงินค่าไปรษณีย์เลย ซึ่งไอ้พวกข้อมูลที่อยู่เขาก็จะให้เราแจ้งตั้งแต่เราอยู่ในพวกซุ้มที่เราเดินเข้าไปสแกนมาตราลายนิ้วมือค่ะทุกคนก็คือตามนั้นเลยพอเราจ่ายเสร็จก็จะได้มาเป็นสลิป1ใบค่ะทุกคนแล้วก็รออยู่ที่บ้านไปประมาณ 3-5 วันแค่นี้เลยนะคะแป๊บเดียว ซึ่งวันที่พลอยมามันจะเป็นช่วงวันเนี่ยพลอยมาวันพุธนะคะทุกคนแล้วก็มาช่วงประมาณบ่ายๆจะบอกว่ามันแทบไม่มีคิวเลยค่ะทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่ะสามารถจองคิวมาก่อนได้นะก็คือจะมีคิวให้จองเหมือนเป็นจองแบบว่าจองมาก่อนนะคะเผื่อใครกลัวคิวเยอะอะไรเงี้ยแต่วันที่พลอยมาคือไม่มีคิวเลยทุกคนคือแบบ walk in เดินเข้าไปได้เลยนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่แบบอยากมาทำพาสปอร์ตก็มาทำได้เลยทุกคนมันง่ายมากๆเลยนะคะพิมพ์ search สาขาที่ใกล้บ้านเราก่อนก็ได้ทุกคนเพราะว่ามันมีหลายสาขามากเลยนะคะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย